เอาล่ะคุณหมอพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของคลินิกสัตว์เลี้ยงกันนะคะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะ รองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ วันนี้หัวข้อเรื่องภัยหน้าหนาวโรคร้ายของสุนัขที่มาพร้อมกับอากาศเย็นค่ะ มีโรคอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับจริงๆแล้วไอ้หน้าหนาวเนี่ยสุนัขมันชอบ
เอาตรงสุนัขชอบ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเราไปกลัว
ค่ะ
นะครับ จริงๆช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราฉีดวัคซีนสุนัขได้ให้ฉีดเพราะว่ามันจะไม่ร้อนเกินไป
ค่ะ อืม
นะครับแต่ข้อสำคัญของของคือในกรุงเทพเนี่ยหมอใช้คำว่ามันแทบจะไม่หนาวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่รอบๆกรุงเทพนะครับกับจังหวัดที่อยู่รอบขึ้นหรือขึ้นไปทางเหนือ
ก็จะเย็น
นะครับมันจะมีอากาศเย็น
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยก็คือถ้าเรารู้สึกว่าอากาศมันเริ่มเย็นเกินไป
ค่ะ
นะครับก็อาจจะใส่เสื้อให้เขา
อืม
นะครับใส่เสื้อให้เขา
ค่ะ
แต่ถ้ามันเริ่มเป็นหวัดไม่กินอาหาร นั่นก็คือโอเคมันเย็นเกินไปแล้วก็อาจจะปริมาณอาหารที่เราให้เขากินเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นร่างกายมันจะสู้อากาศเย็นไม่ได้มันก็จะเริ่มเกิดอาการป่วยเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นสังเกตตรงจุดนี้ให้ดีเลย
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดอาการป่วยเกิดขึ้นเนี่ยอวัยวะที่อ่ามันมีปัญหาก่อนเพื่อนเนี่ยก็คือปอด
อืม
นะครับปอดเนี่ยมันจะเกิดอาการปอดบวม
ระบบทางเดินหายใจ ค่ะ
นะครับเกิดอาการปอดบวมแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะตามด้วยโรคอื่นตามมานะครับคือโรคที่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนเช่นหัดสุนัข
อืม อืม
หรือว่าพวกไข้หวัดใหญ่ในสุนัข
ค่ะ
นะครับมันจะตามเข้ามา
อืม
นะครับแต่ถ้าสุนัขของเรากินข้าวได้แข็งแรงพาเขาเดินพาเขาออกกำลังกายอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับโรคพวกนี้มันก็จะไม่มานะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูอาการเขาว่าถ้าอากาศเย็นเกินไปแล้วใส่เสื้อให้เขานะครับแล้วก็โอเคเวลาผ่านไปเกิดมันเริ่มไม่กินอาหารนะครับอันนั้นรีบหาหมอเลยหมอก็อาจจะฉีดยาคือป้องกันอาการปอดบวม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับก็คือฉีดฉีดยารักษาแล้วก็ให้ยามากินเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
อืม
นะครับแต่ถ้าเราดูแลไม่ถึงถ้ามันขึ้นไปถึงระดับปอดบวม
ค่ะ
รุนแรงเนี่ยนะครับสุนัขจะตายได้นะครับเพราะมันจะโดน
อืม
โรคหัดสุนัขโรคไข้หวัดใหญ่ในสุนัข
ค่ะ
นะครับแล้วก็พวกตับอักเสบในสุนัขเนี่ยจะตามเข้ามา
อืม
รวมทั้งโรคท้องเสียด้วย
อือฮึ
นะครับพวกพาโวไวรัส
ค่ะ
นะครับหรือว่าโคโรนาไวรัสซึ่งคล้ายๆกับไอ้โควิดนะครับในสุนัขมันจะมีมันจะมีโคโรนาไวรัสของสุนัขอยู่
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเป็นเชื้อกลุ่มเดียวกับโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ที่พวกเราเจอกันอยู่นะครับ
ค่ะคุณหมอคะอย่างการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเนี่ยเชื้อที่ว่ามันมีทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับเพราะว่าพอพอเวลา
อ๋อ
บางคนเนี่ยถ้าเลี้ยงสุนัขใกล้ชิด นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีเลี้ยงไม่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
เราจะดูเห็นเราจะดูได้เลยนะครับว่าโอเคสุนัขมีกลิ่นปากหรือเปล่า
อืม
ถ้าสุนัขมีกลิ่นปากเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าอ่ามันมีพวกหินปูนอยู่ในปาก
อืม
นะครับแล้วก็ซอกฟันมันไม่สะอาดพวกนั้นมันมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับพออากาศเย็นนะครับสุนัขก็มีต่อมทอนซิลเหมือนคนนะพออากาศเย็นหรือว่ามันมีการ
อืมสังเกตดู ค่ะ
ฝุ่นควันนะครับแล้วมันเกิดอาการแพ้อากาศขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ไอ้แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าไปที่ทอนซิลนะครับติดเชื้อลงมาที่ปอดนะครับมันจะติดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทันทีนะครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วอย่างกรณีไข้หัดสุนัขนะคะ ลักษณะอาการมันเป็นยังไงคะเบื้องต้น
ไข้หัดสุนัขเนี่ยปัจจุบันนี้เจอน้อย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยอย่าให้เป็นเพราะเป็นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตาย
อยากให้เป็น อืม
นะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันตายนะครับ
ค่ะ
อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันรอดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รอดเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการชักเกิดอาการ กระตุกนะครับขากระตุกนะครับแล้วก็หัวสั่น
อืม
นะครับเป็นอาการทางประสาท
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยกว่าจะรักษาจนกระทั่งมันรอดเนี่ยใช้เวลารักษาประมาณสองเดือน
ค่ะ
นะครับซึ่งเจ้าของจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนไว้ให้ดี
อ๋อ อืม
อาการของหัดสุนัขอาการของหลอดลมอักเสบซึ่งเกิดจากไข้หวัดใหญ่ในสุนัข อาการเริ่มต้นคล้ายกันเลยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นหวัดไม่สบายไม่กินอาหารนะครับแล้วมันก็จะมีไข้ขึ้นสูง
อืม
นะครับ หัดสุนัขเนี่ยมันจะมีไข้สองระยะ
ค่ะ
นะครับ นะระยะที่หนึ่งเนี่ยโอเคสุนัข มีไข้สูง แล้วถ้าได้รับการรักษานะครับมันจะหายดูเหมือนกับปกติเลย
ค่ะ
นะครับนี้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ สามสี่ วันไข้มันจะขึ้นสูงอีกหนึ่งรอบ
อืม
นะครับคราวนี้ไม่ยอมลงเลยนะครับมันจะไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง
ค่ะ
เวลาผ่านไปประมาณสองเดือนนะครับถ้า
อืม
ถ้ารักษาแล้วมันรอดถ้ามันดีขึ้นแล้วมันรอดเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างที่หมอเล่าให้ฟังส่วนใหญ่จะมีอาการทางประสาทเหลืออยู่นะครับหลังจากที่หายแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็คือมีอาการกระตุกมีอาการชักนะครับติดตามไปด้วยนะครับแล้วอาการพวกนี้เป็นตลอดชีวิตเพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ทำลายระบบประสาทนะครับ
อืม ค่ะ
มันมีวิธีการป้องกันก็คือฉีดวัคซีนซะก่อน
อืม
นะครับก่อนที่มันจะเป็น นะครับอย่าไปรอให้มันเป็นเพราะเป็นแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็สุนัขจะตายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้างั้นถามต่อว่า ถ้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้อากาศมันเย็นเนี่ย อาบน้ำได้ไหมคะ?
เอออาบได้แล้วก็ดูช่วงที่ ตอนแดดกลางวันแดดแรงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อ๋ออาบกลางวันดีกว่า
นะอ่าโอเคเตรียมน้ำน้ำก็หาน้ำอุ่นหน่อย
ค่ะ
นะครับอย่าไปอย่าไปใช้น้ำที่เปิดจากก๊อกออกมาแล้วเย็นเฉียบ
อืม ไม่ได้ๆ
นะครับนะ
ค่ะ
เราก็อาบเอาน้ำ อุ่นๆอาบนะครับแล้วก็โอเคเอาเอามันไปอาบแดดนะครับ
อืม อืม
เวลาอาบแดดก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าแดดหน้าหนาวมันแรง นะครับถ้าตัวมันแห้งแล้วก็ต้องรีบเอาเข้ามานะครับอย่าให้
อืม ค่ะ
ตากแดดจนจนกระทั่งกลายเป็นหมาตากแห้งไปนะครับ
อา อันนั้นก็จะไม่สบายอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า
ใช่มันจะไม่สบายอีกนะครับ
ค่ะ แต่ แต่ว่าสังเกตเหมือนกันนะคะ สุนัขก็ชอบเอาตัวเองเนี่ยไปตากแดด ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ร้อนเหรอคะคุณหมอ?
เออจริงๆแล้วสุนัขเนี่ย ที่ ทุกตัวเนี่ยมันจะ เวลาขนของเขาเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ว่ายิ่งพวกขนยาวเนี่ยยิ่งชอบอาบแดด
อืม อืม
นะครับเพราะมันต้องการให้ไอไอจากผิวหนังเขาที่เป็นขนชั้นในเนี่ยนะครับให้แดดพอโดนแดดปั๊บเนี่ยมันจะร้อน
ค่ะ
นะครับร้อนแล้วก็ไอข้างในเนี่ยมันจะระเหยออกไปหมด
อืม
นะครับสุนัขที่ชอบทำชอบแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นตัว
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นสุนัขที่ไม่ไม่ได้อาบแดดเลยเนี่ยนะครับมันจะมีกลิ่นตัวเป็นกลิ่นชื้นๆนะครับอย่างคนที่กลุ่มคนที่เลี้ยง
ค่ะ
พูเดิลเลี้ยงยอร์กเชียร์เทอเรียเลี้ยงมัลทีสเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยเจ้าของอุ้มมันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปให้ร้านร้านอาอาบน้ำนะครับร้านเขาต้องสางจนกระทั่งเป่าจนไดจนกระทั่งขนชั้นในมันแห้ง
อืม
นะครับถ้าขนไม่แห้งเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันก็เกิดกลิ่นทันทีนะครับแต่ว่าวิธีการไม่ให้มันเกิดกลิ่น ในตลอดตลอดช่วงช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยก็คือต้องเอาเขาไปอาบแดดบ้างให้เขาโอเคสุนัขหลายตัวไปอาบแดดอย่างของหมอเองเนี่ยหมอเลี้ยงคอลี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ไปชอบไปอาบแดด นะครับไปจับเนี่ยขนชั้นนอกเนี่ยมันร้อนเลย
อื้อฮือ
นะครับแต่พอพอสางขนดูปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าเออขนข้างในมันฟูเลย
ค่ะ อ๋อ เหรอ
อ่ามันจะฟูเลยนะครับ
ค่ะ อืม นะคะ งั้นอุณหภูมิของสุนัขเวลาเป็นไข้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เท่าไรคะ จะได้เป็นความรู้กัน
จริงๆมันเท่ากับคน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกินสามสิบเจ็ด
ก็เริ่มมีไข้แล้ว
เอ่อก็คือมีมีไข้สามสิบเจ็ดเนี่ยคือประมาณเก้าสิบเจ็ดองศาเซลเซียสเก้าสิบเจ็ด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกินสามสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยก็คือขึ้นไปร้อยหนึ่ง
อืม
อ่าขึ้นอ่าสามสิบเจ็ดก็คือสามสิบแปดถ้าเป็นฟาเรนไฮต์มันก็คือประมาณร้อยหนึ่งมันก็ขยับขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าในในในวงการแพทย์ส่วนใหญ่เราใช้ค่าฟาเรนไฮต์เป็นหลัก นะครับแต่ว่าโอเคประชาชนทั่วไปก็ใช้ใช้ค่าสามสิบเจ็ดนะครับ
อ๋อ ค่ะ อา ได้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปคำถามไม่ทัน คุณธนพลค่ะ ถามมาว่าตอนนี้เลี้ยงไซบีเรียนค่ะคุณหมอ อาหารที่ให้กินเนี่ยก็เป็นพวกเนื้อไก่สด โครงไก่สดบ้าง ผสมกับไข่ต้มนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นไข่ไก่ดิบ อยากเรียนถามคุณหมอว่า เอ่อ ถ้าจะเปลี่ยนอาหารมาเป็นข้าวคลุกกับอาหารกระป๋อง แล้วก็ผสมอาหารเม็ดด้วยเนี่ย แบบนี้สุนัขจะมีปัญหาอะไรต่อร่างกายหรือไม่คะ และถ้าให้เนื้อไก่สดเหมือนเดิมเนี่ย ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะดีไหมคะ
เออมันก็อยู่ที่ตัวสุนัข
อ๋อ
นะครับถ้าหมอมองไม่ผิดเนี่ยสุนัขตัวนี้ขนร่วงแล้ว
อ้าว เหรอคะ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยนะครับในในประเทศที่เขาเป็นต้นพันธุ์เนี่ยก็คือทางยุโรปตอนเหนือหรือทางแคนาดาตอนเหนือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สุนัขพวกนี้ไม่กินข้าวเลยกินกินเนื้ออย่างเดียว
อืม
นะครับนะถ้าเป็นเพราะว่าสุนัขพันธุ์นี้มันเอาไว้ใช้ลากเลื่อนได้ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลากเลื่อนเนี่ยนะครับวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็คือใช้เนื้อแช่เย็น
ค่ะ
ครับแล้วก็โอเคเวลาเขาไปทำงานเนี่ยมันก็จะไปเขาเอาเนื้อแช่เย็นเนี่ยใส่ไปกับรถแล้วก็ไป
อืม
นะครับแล้วก็โอเคเวลามันกินเนี่ยก็คือกินเนื้อล้วนๆแช่เย็น
อืม
นะครับไม่กินข้าวเพราะฉะนั้นเอาไก่สับเอาโครงไก่สับกินแบบนี้สุนัขขนร่วงหมดเพราะว่า
อืม
สุนัขไซบีเรียนเนี่ยมันเป็นสุนัขโชว์ขน
ค่ะ
นะครับถ้าขนร่วงหมดก็คือหมอว่ามันเยอะกว่าหมาไทย
อืม ไม่สวยด้วยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นดูดูให้ดีๆนะครับปกติแล้วเนี่ยไซบีเรียนเลี้ยงให้ถูกต้องเนี่ยใช้อาหารเม็ดเป็นหลัก
ค่ะ ดีกว่า
นะครับฟันเขาจะสะอาดแล้วจะไม่จุกจิก
อืม
นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นะคะ คุณคณิตค่ะ บอกว่าอยากทราบว่าผิวหนังส่วนไหนของสุนัขเปราะบางที่สุดคะ เวลาต้องอยู่ในอากาศหนาวๆ เขาบอกว่าสุนัขเนี่ยจะจมูกแห้งไหม และถ้าแห้งเนี่ยนะคะ จะทาโลชั่นได้ไหมคะคุณหมอ
เอออย่าเอาอะไรไปทาเขา
อย่าเลยนะคะ
คือสุนัขเนี่ยมีมีต่อมเหงื่อที่ตรงปลายจมูก
อืม
นะครับสีดำๆ
ค่ะ
นะครับกับอุ้งเท้า
อ๋อ
นะครับ
ต้อง
เขาเขาจะมีต่อมเหงื่ออยู่ตรงนั้นนะครับส่วนอื่นไม่มีต่อมเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาอะไรไปทาเพราะว่าหมอเคยเจอมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคยมีแอร์โฮสเตสคนหนึ่งนะครับเขาก็เลี้ยงเลี้ยงสุนัขนะครับตัวเล็กเลยนะครับปรากฏว่าโอเคเอาน้ำหอมที่ตัวเอง
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งซื้อลูกสุนัขมาเอาน้ำหอมที่ตัวเองชอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สเปรย์ไปบนตัวเท่านั้นเองอ่ะ
โอ้
ผิวหนังมันอักเสบหมดทั้งตัวเลย
โอ้
ขนหลุดหมดเลย
เหรอคะ โอ้โฮ
นะครับแล้วมันก็แสบมาก
ค่ะ
นะครับ โชคดีไม่ตายนะครับมันเหมือนกับเอาไฟเผาเผาไอ้ผิวหนังเขาเลย
อ๋อ เหรอคะ โอ้
นะครับเขาใช้น้ำหอมอย่างดีนะครับสเปรย์ที่ตัวสุนัขนะครับเท่านั้นเองสุนัขแย่เลยนะครับ
ค่ะ อืมๆ งั้นก็ผิวก็เปราะบาง
เพราะฉะนั้นอย่าเอาโลชั่นอย่าเอาอะไรแปลกๆไปทาให้เขา
ค่ะ อื
ครับนะครับ
ม
โอเคสุนัขเนี่ยมันมีธรรมชาติของเขาเพราะฉะนั้นหาอาหารคุณภาพดีให้เขากินนะครับมันก็จะผลิตพวกไขมันขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันจะเคลือบตัวมันเองนะครับ
ค่ะ อืม อืม อย่างนั้นดีกว่านะคะ คุณอุทัยถามมาว่าอยากทราบว่าถ้าเลี้ยงแมวเปอร์เซียค่ะคุณหมอแล้วจำเป็นต้องให้มันอยู่ห้องแอร์ตลอดไหมคะ หรือถ้าเลี้ยงโดยไม่ได้อยู่ห้องแอร์เนี่ย ขนของเขาเนี่ยจะร่วงไหมคะ
ก็ขนอาจจะบางลง
อ๋อ
นะครับแต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าเลี้ยงห้องแอร์เนี่ยแต่ว่าคือคือขนบางบางลงเนี่ยก็คือมันมันมีการร่วงของขนเกิดขึ้นเยอะกว่าถ้าเลี้ยงในห้องแอร์แต่ถ้าเลี้ยงในห้องแอร์มันก็ยังมีขนร่วงอยู่
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับเพราะเพราะจริงๆแล้วแมวพวกนี้เนี่ยถ้าจะเลี้ยงเนี่ยก็คือมันควรจะอยู่ห้องแอร์ในช่วงเวลากลางวันเพราะกลางวันมันร้อนกว่ากลางคืน
อืม ค่ะ
ครับกลางคืนอาจจะไปอยู่นอกห้อง นะครับเพื่อดำรงอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนเราเลี้ยงเนี่ยถ้าเจ้าของไม่อยู่บ้านเนี่ยมันก็อยู่นอกห้องแอร์แหละมันก็ร้อน
ค่ะ อาใช่ๆ <chuckles>
ร้อนเมืองไทยมันร้อนขึ้นไปถึงสามสิบกว่าองศา
ใช่
นะครับขนมันร่วงอยู่ดีนะครับ
ค่ะ อืม พวกนี้ถ้าร่วงจากอากาศเนี่ย โอกาสขึ้นใหม่มันยังพอมีไหมคะคุณหมอ หรือว่าร่วงแล้วร่วงเลย
อ๋อมันก็ขึ้นแต่ว่ามันขึ้นแล้วขนมันบาง
อ๋อ
นะครับมันขนมันจะไม่หนาไม่แน่นเหมือนกับเลี้ยงในห้องแอร์นะครับ
อ๋อ เออได้ค่ะ นะคะ คุณปนัดดาค่ะ สอบถามเรื่องของความถี่ในการให้ยาของ Revolution สำหรับกระต่ายค่ะคุณหมอ ถามว่าจะต้องให้ถี่ขนาดไหนนะคะในการป้องกัน เพราะว่าปกติเนี่ยเขาบอกว่าเขาพากระต่ายเขาเนี่ยออกมาเดินเล่นที่สนามบ่อยๆนะคะ บอกว่าเดือนเว้นเดือน ทีนี้เนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าในการให้ยา Revolution เนี่ยต้องให้ทุกเดือนไหมคะ
ปกติกระต่ายไม่ใช้ Revolution
อ้าว เหรอคะ
นะกระต่ายเขาใช้ไอเวอร์เมกติน
อ๋อ
นะ Revolution อาจจะเป็นอันตรายกับกระต่ายได้ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะ
อ๋อค่ะ
Revolution มียาฆ่าพยาธิหัวใจอยู่ในนั้นด้วยซึ่งกระต่ายไม่เป็น
อา
นะครับแล้วมันไม่ใช่มันมันเป็นกลุ่มดีกลุ่มคนละกลุ่มกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอา Revolution ไปใช้กับกระต่าย
อืม
นะครับ
ค่ะ นะคะ คุณสมศักดิ์ค่ะถามว่าแชมพูรักษาเชื้อราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไหมคะคุณหมอสำหรับสุนัขเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นถ้าสุนัขไม่มีเชื้อรา
อืม
นะครับคือถ้าสุนัขเราเลี้ยงแล้วโอเคมากินอาหารคุณภาพดีกินวิตามินนะครับออกไปอาบแดดเป็นประจำนะครับสุนัขถ้ามันแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นให้เขากินเพิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ นะคะ
อ่า
ส่วนใหญ่สุนัขที่เกิดเชื้อราได้ง่ายๆไหมคะคุณหมอ
คือไม่ง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายนะคะ อ๋อ
คนเหมือนคนเราถ้าเราดูแลความสะอาดดีทุกอย่างดีนะครับเชื้อรามันก็ไม่เกิดนะครับเพราะว่าสาเหตุที่เกิดเชื้อราเนี่ยก็คือตัวมันคันแล้วไม่ดูแล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วมันเกาแล้วมันก็ราม
ค่ะ
นะครับก่อนเกิดเชื้อราเนี่ยมันมันจะติดติดเชื้อแบคทีเรียก่อน
ค่ะ
ขนเขินจะร่วง นะครับ
อืม
ถ้าเชื้อราลงเนี่ยอาการหนักละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการหนักแบบนี้ก็ควรจะหาหมอ
ดีกว่า
นะครับ
นะคะ อย่าซื้อยา
ถ้าถ้าถึงขั้นเชื้อราเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็น
รักษาเอง ค่ะ
secondary หรือว่าเป็น tertiary infection เป็นเป็นขั้นของของการติดเชื้อระดับสองระดับสามนะครับ
อืม แสดงว่าเป็นมานานแล้วว่าง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นมานานแล้วเชื้อรามันถึงขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะนะคะ งั้นขออนุญาตคำถามสุดท้ายเลยนะคะ คุณหมอหมดเวลาพอดีค่ะ เดี๋ยวต่อในสัปดาห์หน้า หัวข้ออะไรเดี๋ยวจะได้ติดตามในสัปดาห์หน้ากันต่อไป ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะนะคะนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะ รองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์ อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาในช่วงคุณหมอแล้วค่ะ ลาไปพร้อมคุณหมอเลย กลับมาสัปดาห์หน้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ในช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำนัก